ฉีดไปทั้งหมดสามหลอด เยอะมากเลยนะครับตามีมีมีตากระตุกด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเจ็บจังเลยนี่ขนาดแปะชาแต่มันก็ยังเจ็บมากนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้หมอโอจะมาเล่าประสบการณ์การฉีดใต้ตาฟิลเลอร์ครั้งแรกของหมอนะครับ เมื่อ หก ปีที่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยหมอก็ฉีดใต้ตามามากพอสมควรแล้วนะ ก็คือเรียกได้ว่าฉีดมาครบหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเคสง่ายเคสยากแล้วก็หรือว่าอาจจะเป็นเคสที่แบบว่าถุงใต้ตาลึกมากๆอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าแบบเคสที่แบบมีร่องน้ำตาลึกๆหรือเคสที่มีถุงใต้ตาเยอะๆตอนนั้นเนี่ยก็บอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างมั่นใจพอสมควรเลยว่าแบบเราฉีดได้เราแก้ได้นะครับแล้วก็ไม่มีปัญหา complication ใดๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่กล้าเลยคือไม่กล้าฉีดตัวเอง รู้ไหมว่าทำไมตอนนั้นต้องฉีดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวหมอมีภาพตอนนั้นให้ดูเลยว่าตอนนั้นช่วงที่เรียนจบมาแล้วก็แบบตรากตรำทำงานหนักมากเลิกงานต่อเวรดึกแทบไม่ได้นอนโอ้สภาพตอนนี้บอกได้เลยว่าเยินแบบเยินมากๆมีรูปมีรูปให้ดูเลยจะเรียกก็เลยว่าเป็นลุงโออะไรก็ได้ครับจนคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องฉีดให้ตัวเองแล้วแหละแหมเราไปพูดคนอื่นว่าฉีดแล้วดีอย่างโน้นฉีดแล้วดีอย่างนี้แต่ตัวเองไม่เคยฉีดมันก็รู้สึกผิดในใจว่าเอ๊ะเราไปบอกคนอื่นว่ามันดีต้องฉีดแต่เราไม่เคยฉีดก็เลยคิดได้ว่าต้องฉีดจริงๆแล้ววันนั้นก็เลยรวบรวมความกล้าครับหยิบฟิลเลอร์ขึ้นมาเลย บอกพนักงานเบิกฟิลเลอร์มานะครับหมอจะฉีดตัวเองเลยตอนนั้นคิดว่า เฮ้ย จะเอาดีไหมเนาะจะฉีดเองดีไหมเนาะให้พี่ๆฉีดให้ดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้ซึ่งปัญหาคือตอนนั้นคือด้วยความที่มันไม่ค่อยว่างนะครับคือสมัยนั้นคือทำงานหนักมากทำงานทุกวันเลยก็มีเวลาไปหาให้ใครฉีดให้เพราะเลิกงานมันก็ดึกแล้ว ทางออกก็คือเราก็ฉีดตัวเองเลยตอนนั้นจำได้เลยว่าตั้งใจจะฉีดแค่สองหลอดคือจะฉีดเป็นตัววอลูมาก่อนแล้วก็วอลลิฟสองตัวนี้แต่ว่า ปรากฏไปปรากฏไปปรากฏมาฉีดไปมาปุ๊บมันไม่พอ ต้องเอานิโรนิโรมิมาเติมฐานลึกอีกสรุปได้ว่าตอนนั้น ฉีดไปทั้งหมดสามหลอด เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าใต้ตาตอนนั้นคือแบบไม่เคยโดนฟิลเลอร์มาก่อนเลยก็คือแบบฉีดตั้งกั้นใจฉีดเลยตอนนั้นก็เนี่ยมีรูปให้ดูครับว่าวันนั้นฉีดเสร็จแล้วเป็นยังไง ซึ่งความรู้สึกตอนนั้นนะบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าท้าทายมากเราก็จำได้เลยว่าเราตื่นเต้นมากมันทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าการโดนฉีดกับการที่เราฉีดคนอื่นอ่ะมันต่างกันมากเลยอ่ะคือ มันมีความกลัวมันมีความตื่นเต้นคือมันกลัวทั้งว่าจะตาบอดไหมเอ้ยเราจะผิดผิดชั้นหรือเปล่าถ้าฉีดผิดชั้นนี่แบบแจ็คพอตเลยนะคือแบบหมอเคลมว่าตัวเองฉีดเก่งมากแต่ว่ากลับฉีดตัวเองแล้วแบบฉีดไม่ดีฉีดไม่สวยฉีดแล้วเป็นก้อนอย่างเงี้ยก็จำได้เลยว่าตอนนั้น ตอนเริ่มฉีดไปอ่ะฉีดยังไม่ทันจะเสร็จข้างเลยคือตอนนั้นแบบกลัวมากตามีมีมีตากระตุกด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันเจ็บจังเลยนี่ขนาดแปะชาแต่มันก็ยังเจ็บมากนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็รู้แหละว่าไอ้ตากระตุกเนี่ยมันกระตุกตึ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 กเลยเราก็บอกว่าเอ้ยเราก็รู้แหละมันเป็นเอฟเฟกต์จากยาชาคือเราก็เจอมาประจำอ่ะมันมันคือคือการการที่เราแปะยาชาหรือการฉีดฟิลเลอร์มันมีโอกาสที่จะรู้สึกตากระตุกได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยหมอบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะมันจะแป๊บนึงไม่เกินชั่วโมงนึงเดี๋ยวก็หายนะครับ ฝืนจนฉีดเสร็จข้างนึง โอ้ทีนี้พอมาข้างที่สองนี่สบายเลยคือแบบความกลัวมันหายแล้วคือมันมันพอมันเสร็จไปแล้วปุ๊บเนี่ยการฉีดอีกข้างนึงอ่ะก็คือแบบก็ไม่นานแป๊บเดียวก็เสร็จเลยตั้งแต่ตอนนั้นมาเนี่ยก็ ก็ยังฉีดคอยเติมให้กับตัวเองอยู่เรื่อยถ้าทางภาษาหมอเขาเรียกว่า touch up ก็คือเหมือนกับเติมส่วนที่มันพร่องไปคือต้องเข้าใจความหมายของฟิลเลอร์การฉีดฟิลเลอร์เนี่ยคือพอเราฉีดไปใช่ไหมปุ๊บมันจะอยู่มันจะเป็นมันจะเป็นก้อนอย่างนี้เนาะคิดว่ามันคือก้อนหินก้อนหนึ่งก็ได้ซึ่งทุกๆปีมันจะถูกเอนไซม์ hyaluronidase เนี่ยมันค่อยๆย่อยมันจะค่อยๆเล็กลงเล็กลงแต่ทีเนี้ย ตำแหน่งตำแหน่งตื้นเนี่ยจะไปก่อนตำแหน่งลึกจะสลายช้านิดนึงซึ่งส่วนที่มันจะชอบไปก่อนก็จะเป็นตัวตัวตื้นนี่แหละที่เราฉีดอยู่แบบฉีดกลบรอยคล้ำด้านบนของตาเราตัวนี้จะไปก่อนเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่หมอจะ touch up ด้วยการเติมไม่ตัว Volift ของอเมริกาก็เป็น Vitalize ของตัว Restylane นะครับซึ่งมันจะมีความ มันจะมีความแข็งระดับการรับระดับระดับอ่อนเลยแหละคือถ้าเรียกว่าเป็นฟิลเลอร์ตัวนิ่มอะไรก็ได้ที่เราเอามาฉีดฉีด touch up ตรงรอยคล้ำใต้ตาอะไรอย่างนี้ครับก็จะทำให้แบบว่าตามันฟูเนียนดีเพราะว่าตัวลึกเนี่ยมันจะสลายช้าตัวลึกนี่จริง สองสาม ปีอยู่ได้อยู่เลยนะพวก Voluma เนี่ยการฉีดชั้นลึกครับประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะแล้วก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของการที่เป็นนักฉีดฟิลเลอร์ผมหมอบอกเลยว่าใต้ตาฉีดยากสุดใต้ตานี่เป็นงานละเอียดมากๆนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความบางของผิวไม่เท่ากันแล้วก็มันจะมี ligament ตรงนี้ที่มันพาดผ่านใต้ตาเป็นวงกลมเนี่ยที่เขาเรียก tear trough ligament ตรงเนี้ยมันจะมีความซับซ้อนบางคนเนี่ย ligament มันมันมันแทรกขึ้นมาตื้นพอมันแทรกมาตื้นจะเห็นบางทีจะเห็นเป็นเส้นเลยนะครับซึ่งนี้จะฉีดรักษาได้ยากมากมันต้องแบบฉีดประณีตเลยฉีดให้ละเอียดทุกชั้นเลยต้องดันฐานลึกต้องฉีดชั้นซุปชั้นกลางให้มันให้มันพอดีแล้วก็ต้องกลบด้วยฟิลเลอร์ตัวอ่อนเนี่ย เพื่อให้มันเนียนที่สุดนะครับจะรักษายากนิดนึงบางคนก็ไม่ไม่ถึงก็ก็ไม่ไม่ถึงกับหายไม่สามารถทำให้หายขาดได้ด้วยนะครับเอาละครับก็นี่ก็จะเป็น จะเป็นประสบการณ์การฉีดของหมอเนาะเมื่อหกปีก่อนเนาะซึ่งแบบว่าบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่ากลัวมากแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วทุกวันนี้ก็ยังคอยเวลาเจอคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องตาลึกหรือตาเป็นร่องน้ำน้ำน้ำตาหมอพยายามจะเชียร์ว่าควรฉีดนะครับฉีดเถอะมันเป็นการรักษาที่ดีที่สุดแล้วในปัจจุบันเนี่ยที่ทำให้รักษาเรื่องรอยคล้ำแล้วก็ปัญหาตาโบได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดใต้ตาหมอบอกเลยว่าถ้าจะฉีดคนเรื่องหมอที่มีความเก่งมีความชำนาญในการฉีดใต้ตาจริงๆนะครับแล้วก็ถามหมอด้วยว่าหมอหมอฉีดให้ตัวเองหรือเปล่าเออหรือไม่อาจจะว่าแล้วใต้ตาหมอหมอฉีดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเพราะถ้าว่าคุณยังไม่กล้าฉีดตัวคุณเองหรือว่าคุณยังไม่ยอมให้ใครมาฉีดใต้ตาคุณเลยคุณจะมาฉีดคนอื่นหมอว่ามันก็แบบ เอ่อขัดแย้งนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นน่ะก็ ถ้าฝากฝากท้ายฝากท้ายคลิปนี้เลยนะครับว่าใต้ตาแก้ได้ด้วยฟิลเลอร์และเป็นสิ่งเดียวที่ อยู่เห็นผลได้ยาวนานที่สุดนะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจแล้วกดติดตามให้กับช่องหมอโอด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะเอาสาระดีๆแบบนี้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้มาแชร์ให้ทุกคนฟังทุกวันนะครับสวัสดีครับผม